ก็สวัสดีนะครับห่างหายกันไปนานเลยครับต้องขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้านะครับผมผมเชื่อนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากทางโรงเรียนหรือทางที่ทํางานเนี่ยก็ต้องให้ w o r k f r o m home หรือเรียนออนไลน์กันใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนครับมันสบายมากไม่ต้องไปเผื่อเวลารถติดไม่ต้องไปเผื่อเวลาในการเดินทางครับสามารถตื่นขึ้นมาปุ๊บทำงานได้เลย เรียนได้เลยชี่วแต่ผมว่ามันเป็นดากสังคมที่ทําให้ผมแบบเซ็งกับการเรียนออนไลน์หรือทํางานออนไลน์อยู่ที่บ้านเหมือนกันครับหนึ่งคือแน่นอนครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมงานแน่นอนต้องมีเกิดเอฟเฟก์พิเศษก็คือการเหงาครับผมว่าอะไรคนก็แบบผมครับบางคนเหงาครับก็โทรไปหาเพื่อนคุยกับเพื่อนแต่บางคนครับถ้าเวลานั้นเพื่อนเราไม่ว่างครับจะทำยังไงผมคนหนึ่งครับที่ชอบพูดคนเดียวแต่ไม่ได้พูดเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นการพูดคนเดียวบอกว่าสมมติผมกําลังเล่นเกมอยู่ชี้อะ บอรตัวนี้ม่งยากอย่างาไรสัตว์ม่งตีเข้ากูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอฮีกูตีแม่งไม่เห็นเข้าเลยอะไรมาณน,นี้มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมถ้ามันอยู่คนเดียวแต่ไอสิ่งที่มันเป็นปัญหากับผมในการพูดคนเดียวเนี่ยคือผมพูดคนเดียวอยู่แล้วคนอื่นไม่ได้ยินผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับชี่เฮ้ยทำโจทย์ข้อน,นี้ถูกปะะเชีย่ยหรือไม่ใช่วะเชีย่ยกูว่าถูกแล้วแหละไอ้เหียอย่านั้นลูกเมื่อกี้ลูกคุยกับใครอ่ะก็ก็คุยเดียวไงแม,ม่ไม่เคยทำอะ่ะบ้าเหรอคนอะไรก็ค,คนเดียวบ้าเป็นเนี่ย ก็ค,คำพูดนี้ของแม่ผมครับจึิทๆแ้ผมไปรีเสิร์ชข้อมูลเกี่ยวกับการผู้คนเดียวครับซึ่งการผู้คนเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมากเลยครับคือที่ผมไปศึกษามาเนี่ยเหมือนจะบอกว่าการผู้คนเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆเช่นแบบว่าวันนี้อากาศร้อนเลยนะเฉยแบบนี้วันนี้โอ้โหฝนตกแรงจริงเลยอ่ะมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเหมือนเราพูดสิ่งในหัวเราเนี่ยให้มันออกเป็นรูปธรรมด้วยคําพูดของเราแต่ในณเวลานั้นอ่ะมันไม่มีใครอยู่เอยเราเลยพูดให้เรารู้สึกว่าเออแม่งร้อนว่ะที่แม่งหนาวว่ะอันนี้ม คือหลักการของการพูดคนเดียวที่ผมคิดออกมาได้นะและอย่างที่ผมชอบพูดคนเดียวเนี่ยเหมือนผมชอบคิดอะไรไปน,นูป่นไปนี่บ่อยๆและบางทีสิ่งที่ผมคิดเนี่ยในหัวผมมัน,ม,นมันยุ่งเหยิงมาหมดมันเหมือนเป็นกิ่งไม้นับนับกิ่งอะแยกออกมาไป3าส่ส่วนอะทให้ผมไม่สามารถจะคิดปฏิปทาต,ต่อไปได้ผมเลยต้องพูดมันออกมาให้เป็นใจความแล้วเป็นรูปร่างรูปธรรมครับผมเลยพูดคนเดียวบ่อยให้มันแบบเข้าใจใน สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นซึ่งแน่นอนครับด้วยความที่ผมพูดคนเดียวบ่อยผมก็อาจจะติดเป็นนิสัยจนออกไปในที่สาธารนณะและเผลอพูดคนเดียวครับเช่นออกไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับซึ่งมันจะเกิดต่อเมื่อผมเนี่ยเลือกของอะไรสักอย่างหนึ่งบนเชลล์แล้วมันคิดออกว่าจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งทีนีน้ด้วยความเป็นคนที่ชอบพูดคนเดียวมันก็เลยเผลอพูดออกมาว่าเอ้ยเอาอันนี้ดีป่ะวะเอ้ยอาอันนี้ดีป่ะวะแต่ไม่ได้พูดตะโกนนะแบบเอ้ยเนียอันนี้ดีประวามันนี้สีผมมันไม่ ความคิดในหัวเราด้วยซ้ำว่าเราจะเอาแบบนี้หรือเปล่าเราจะเอาอย่างดีได้ไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็โอเคกว่าที่ผมไม่ได้ทบทวนอะไรในหัวเลยสรุปนะครับคนพูดคนเดียวไม่ใช่คนบ้าน,นะครับแต่ว่าเป็นการแสดงสิ่งที่คิดอยู่ในหัวออกมาเป็นคําพูดซึ่งถ้าจเจอเพื่อนของตัวเองพูดคนเดียวอยู่ก็อย่าไปว่าเขาบ้าเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับเขาไม่สามารถจะมาอธิบายให้คุณภายใน2บรรทัดได้ดนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วก็เป็นพูดคนเดียวกันนะครับผมสวัสดีครับ แต่ถ้าบางคนผู้คนเดียวแบบเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ